ปี 11 ตัดไป 69,000 บาทพอ
ฮะราคานี้จริงเนี่ย
ตัดไปเลยล้างไม่ทันไม่ใช่เหรอ
โอเคราคานี้สายไหมแน่ๆเฮียคันนี้
เก็บงานนะ 20,000 สายปั้นห้ามพลาดเลยอันดับแรกเลยคือกระจกตีเปลี่ยนไปเลย
3,000
กระจังหน้าซื้อใส่ซะ
800
ไฟหน้า
ขัดคู่ละ700ครับ
ไม่แตกนะ
ครับ
ยาง
4,000
เปลี่ยนไปเลยนะครับน็อต
ครับ 150ครับ
ล้อแม็กมาเรียบร้อยแล้วนะครับมาดูภายในกันหน่อย อย่างเลี่ยมเลยนะครับเบาะไม่มีฉีกไม่มีขาดเลยคอนโซลก็อยู่ที่สมบูรณ์กระจกไฟฟ้าใช้ได้หมดนะฟังเสียงเครื่องหน่อย ทีเดียวติดเลยนะครับเนียนๆเลยนะ
ครับ
ดูกระจกไฟฟ้าจะได้หมดเลยแอร์ติดวิทยุติดหมดทุกอย่างครบเลยนะครับ body ดูเนียนๆน็อตเม็ดอาร์คอยู่ครบ4บานเลยนะครับรถคันนี้มีหน้านิดหลังหน่อยนะครับมาเดี๋ยวพาดูหน่อยด้านหน้าก็เบ้าโช้คซ้ายขวาเดิมอยู่แก้มซ้ายขวาเดิมเพจเดิมคานเดิมนะ หน้านิดตรงไหนหน้านิดตรงนี้เลยนะครับคานล่างนะมีบุบนิดนึงนะครับตีเปลี่ยนไปเลยเส้นนี้นะน่าจะประมาณ
800ครับ
โอเคฝากระโปรงเดิมวินโค้ดอยู่ครบหมดเลยนะครับด้านท้ายนะครับมีจุ๊บมาตรงนี้หน่อยนึงนะครับแต่สะโพกซ้ายขวาเดิมหมดเม็ดสปอตอยู่ครบเรียงกลมดิกเลยนะครับฝั่งซ้ายก็เนียนเหมือนกันแต่ฝาท้ายแกะเรียบร้อยแล้วนะครับสายปั้นห้ามพลาดเลยช้าอดหมดแน่นอนนะครับเอาไป 69,000 บาทเป็นรถบ้านนะไม่ใช่รถประมูลนะเนี่ยยังติดไฟแนนซ์ของเมืองไทยแคปิตอลอยู่เลยนะครับเดี๋ยววันจันทร์ปิดและรับเอกสารให้เรียบร้อยเลยตามนี้